สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องมาพบกับเกษตรทอต่อเนาะเกษตรทอต่อกับเป็นคนอำเภอหนองบัวระเวเนาะครับจังหวัดชัยภูมิแล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งบ้านเฮา เอฟ ซี สปปลาว เอฟ ซี กัมพูชา เอฟ ซี เมียนมานะครับที่ติดตามชมคลิปผมเป็นประจำนะครับ สำหรับเช้ามื้อนี้นะครับผมก็มาอยู่ในแปลงมัน อีกแปลงหนึงนะครับอีกแปลงหนึง จะมายกตัวอย่างให้พี่น้องฟังนะครับว่าการเก็บท่อนพันธุ์มันที่ผมเฮ็ดไว้นะครับมันที่เป็นยังไงนะครับก็มีอยู่สองแบบนะครับในการเก็บรักษาท่อนมัน เพื่อป้องกันสภาวะแล้งหรือว่าหาพันธุ์มันยากนะครับ หาพันธุ์มันยากในช่วงปลูกต้นฝนนะครับเพราะว่าปีใดถ้าแล้งโดนมันก็สิหาซื้อพันธุ์มันยากนะครับแล้วก็แพงพร้อม แล้วก็มื้อนี้ก็เอาจากที่ผมเคยเฮ็ดมานะครับมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าผมเก็บรักษาจังใดส่วนของผมจะมีการเก็บรักษาท่อนพันธุ์มัน อยู่สองแบบนะครับ หนึ่งเลยก็นี่ครับ จะเป็นการ ตัดแล้วก็มัดรวมไว้รวมไว้แล้วก็ซ้ำไว้อยู่ในโฮมนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ตั้งซุ่มไว้ แล้วข้อเสียของการซุ่มไว้แบบนี้ก็คือเพี้ยช่วงหน้าแล้งหลายนะครับเพี้ยจะมาลงลำมันนะครับ สำหรับลำมันใดที่เป็นเพี้ยขาวๆเขาก็คาดออกเขาบ่ต้องไปใส่เนาะครับพี่น้องมันจะบ่เกิดผลดีในการเอาไปปลูกไปใส่เนาะครับ เขาก็คาดออกเลย แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือนี่ครับ วิธีต่อมาเนาะ ก็คือเขา บ่ขูดเบิดเนาะครับเขาจงไว้ในแปลงเลยสำหรับ แบบนี้ครับจงไว้ในแปลงแบบนี้เลย จงไว้ในแปลงแบบนี้เขาบ่ขุดออกเบิดเนาะครับเพราะว่าเขาจะเอาดูกไว้แต่ปลูกนะครับเดี๋ยวถ้ามันแล้งโดนเขาก็ที่บ่มีดูกปลูกนะครับดูกมันไว้แต่ปลูกเพราะว่าเขตพื้นที่บ้านผมเนี่ยครับ ร้านมันลงแป้งจะจะเปิดอยู่ตลอดนะครับเขาบ่ปิดเป็นช่วงเวลาคือแต่สมัยแต่ก่อนเนาะครับ ก็เลยสามารถเฮ็ดแบบนี้ได้ แล้ววิธีการคำนวณในการที่จะจงไว้นะครับสำหรับ ดูกมันในแปลงแบบนี้เขาที่คำนวณอย่างไรสำหรับโตของผมนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ ความยาวของท่อนพันมันเขา ถ้า มันบ่ยาวหลาย ผมก็ที่จงไว้ หนึ่งต่อสี่นะครับหนึ่งต่อสี่คืออย่างคือเขาจงไว้ให้หนึ่งเพื่อจะไปปลูกในพื้นที่สี่ไร่นะครับ หนึ่งต่อสี่ไร่สำหรับดูกมันที่บ่ยาวถ้าเป็นดูกมันยาวแบบนี้นะครับดูกมันยาวแบบนี้ผมก็หนึ่งต่อหกนะครับ พื้นที่ดูกมันหนึ่งไร่ปลูกได้หกไร่นะครับนี่ก็คือหลักการของผมที่ผม คิดประมาณนี้นะครับที่ผมใส่อยู่เป็นประจำเนาะ นี่ก็คือวิธีการเก็บ รักษาท่อนพันธุ์มันไว้นะครับเพื่อจะเอาไว้ปลูก เพราะว่าเวลาไปหานะครับไปหาไปซื้อมันก็หาซื้อยากครับโดยเฉพาะช่วงนี้ก็ราคาแพง แล้วก็บ่รู้ว่าเฮาที่ได้พันธุ์ดีบ่ พันธุ์ปลอดโรคบ่ที่เฮาไปซื้อเพิ่นมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ บ่รู้ว่าที่ได้ปลูกยามใดเนาะครับ ซื้อเพิ่นมาซ้ำไว้นะครับ มาตั้งไว้ดูกอาจที่แห้งไปแล้วก็ได้ ฝนค่อยที่ตกมาให้นะครับ แต่ถ้าเขาเอาข้างให้ไว้จังซี่นะครับ สามารถข้างให้ไว้จังซี่ได้เนี่ย เขาก็ที่ ขึ้นอยู่กับเขาเด้ ถ้าฝนตกมายามไหนเขาก็มาตัดดูกแล้วมากับมาขูดหัวออกแล้วก็มาไถปลูกนะครับ ก็เป็นวิธีที่ ปลอดภัยสุดสำหรับเขานะครับ ถ้าเฮ็ดแบบนี้นะครับ ปลอดภัยสุดสำหรับเขาเลย แต่ว่ามันก็เฮ็ดแบบนี้บ่ได้ทุกแปลงเนาะครับบ่ได้ทุกแปลง ก็ลองเอาจากประสบการณ์ของเกษตรกรแต่ละพื้นที่ของพี่น้องเบิ่งนะครับ ไปลองใส่กับของเจ้าของเบิ่ง สำหรับพื้นที่ของผมจะเฮ็ดได้ประมาณนี้นะครับ มีอยู่สองแบบที่ ผมจะเฮ็ดเป็นประจำทุกปีทุกปีเลยนะครับ จะเฮ็ดประมาณนี้เลย อันนี้ก็เอามาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ เฮ็ดจังใดเฮาที่มีดูกมันปลูกในช่วงต้นฝนนะครับก็มีสองแบบนี้นะครับ ที่ผมเฮ็ดไว้เนาะ สิประมาณนี้ครับ สำหรับ สำหรับปัญหาเกี่ยวกับการเฮ็ดมัน หรือว่าข้อสงสัยใดๆที่พี่น้องสงสัยก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยครับ เดี๋ยวผมจะหาคำตอบมาตอบให้นะครับ หรือว่าเฮ็ดคลิปเพื่อจะตอบคำถามนะครับ สำหรับอันใดที่ผมบ่รู้เดี๋ยวผมจะไปศึกษามาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ที่มาเฮ็ดคลิปเพื่อจะ ให้ความรู้เกษตรกรที่ยังบ่รู้นะครับ ผมก็เป็น มือใหม่คือกันนะครับก็เฮ็ดมันยังบ่ทันได้หลายปีปานใดบ่ทันพอสิบปีดอกครับพี่น้อง <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ใช้ฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ